กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พีรวัฒน์สิริสานนท์ และก็พุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ ก็สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะที่เช้านี้เราก็ได้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ท่านอาจารย์ก็ได้มอบหมายนะคะให้คุณครูช่อนะคะมาแสดงธรรมให้กับทุกคนที่อยู่ที่ ที่ศูนย์การเรียน พุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมเนี่ยค่ะได้ฟังธรรมในยามเช้านะคะ ก่อนที่จะเข้ารายการเราก็ได้ทำวัดสวดมนต์นะคะทำวัดเช้าเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เพื่อความสามัคคีในหมู่คณะนะคะเป็นการปฏิสันถารนะคะ ก็เช้านี้ก็มาปฏิสันถารกับ ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะกัลยาณมิตรของเราที่ติดตามท่านอาจารย์ในทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ก็เราก็มาปฏิสันถารมาทักทายด้วยข้อธรรมนะคะก็นำธรรมะดีๆที่ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกเนี่ยค่ะ มาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะเพื่อที่ ทุกท่านจะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าจากการที่ พวกเรานะคะทีมศาสนาทายาทได้นำมาถ่ายทอดมาบอกเล่าให้ฟังนะคะซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้ค้นคว้าออกมาเรียบเรียงเป็นหลักสูตรนะคะซึ่งง่ายต่อการที่เราจะน้อมนำมา ปฏิบัตินะคะ ท่านอาจารย์ก็ยังได้นำพาประพฤติปฏิบัติด้วยนะคะนำพุทธพจน์ออกมาจากพระไตรปิฎกแล้วก็ยังมาถ่ายทอดบอกสอนนำพาให้พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติด้วยนะคะ ก็ท่านใดที่ สนใจนะคะอยากจะ ศึกษาพุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้านะคะที่นี่ท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมาแล้วนะคะออกมาไว้แล้วสามารถที่จะ บูชาธรรมนะคะไปศึกษาได้แล้วก็ถ้าสนใจจะมาปฏิบัตินะคะก็ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ไว้นะคะเมื่อเอ่อการก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ก็จะประกาศให้ทราบนะคะว่าสามารถที่จะเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมได้นะคะ ก็ปฏิสันถารกันนะคะด้วยข้อธรรมวันนี้นะคะคุณครูช่อก็นำ ข้อธรรมนะคะจากหนังสือนะคะแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่สองโดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะที่ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะนำมาฝากทุกๆท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ต้องสะสมกุศลนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะครูพิชอบก็จะสะสมกุศลเช่นกันนะคะก็ขอแชร์นะคะ แชร์ธรรมะให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรของเรานะคะ ได้ยินได้ฟัง พุทธพจน์พระดำรัสคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ที่ท่านอาจารย์ได้ค้นคว้าออกมาเนี่ยค่ะก็ครูพิชอบก็นำมาอ่านนะคะให้ทุกท่าน ได้ยินได้ฟังด้วยนะคะเราก็มาช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะคะ เผื่อเพื่อนๆกัลยาณมิตรของเรานะคะที่ตามหาคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะก็ยังจะ ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พวกเรานะคะทีมศาสนาทายาทเนี่ยค่ะได้นำมา มาอ่านมาบอกมากล่าวนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะคะ เรามาสะสมการฟังนะคะฟังพระสัทธรรมนะคะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคำสัตย์คำจริงนะคะคำที่จะนำให้เราออกจากทุกข์ได้ออกจาก วัฏสงสาร จากการเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละค่ะ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะช่วยกัน เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรของเรานะคะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็อนุโมทนาสาธุนะคะกับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่ได้ช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะพวกเราก็จะไม่เป็น บุรุษคนสุดท้ายในพระพุทธศาสนาของพระองค์ถูกแล้วค่ะคุณไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็อนุโมทนาสาธุนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะช่วยกันเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ครูพิชอบก็ได้นำข้อธรรมนะคะ ในหัวข้อวิมุตตายตนะนะคะแดนวิมุตติห้าอย่างเออก็คือหลุดพ้น แดนแดนแห่งวิมุตติคือถ้าเราทำแบบเนี้ยก็คือจะทำให้เราเข้าสู่แดนวิมุตตินะคะห้าอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ อ่านไปในข้อที่หนึ่งนะคะแดนวิมุตติข้อที่หนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้วันนี้ครูพิชอบก็จะอ่านแดนวิมุตติข้อที่สองนะคะให้ทุกท่านได้ยินได้ฟังนะคะท่านจะได้รู้ว่าเอ๊ะถ้าเราทำแบบเนี้ย ก็คือเป็นเขตแดนของวิมุตตินะนะคะ ครูพี่ช่อจะขอโอกาสอัญเชิญพระสูตรนะคะจากพระไตรปิฎกค่ะ ที่ ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมานะคะ จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบเอ็ดสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรคหน้าที่สองร้อยสามถึงสองร้อยหกข้อที่สามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยสามหมวดสัมปสาทนียสูตร วิมุตตายตนะแดนแห่งวิมุตติห้าอย่าง วันนี้ก็จะเป็นแดนวิมุตติข้อที่สองนะคะ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก พระศาสดาหรือเพื่อนสหพรหมจารีองค์ใดองค์หนึ่งซึ่งควรแก่ตำแหน่งครู หาได้แสดงธรรมแก่ภิกษุไม่เลย แต่เธอแสดงธรรมตามที่ได้ฟังได้เรียนไว้แก่คนอื่นโดยพิสดาร ภิกษุนั้นย่อมรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมในธรรมนั้นโดยอาการที่ตนได้แสดงแก่คนอื่นๆนั้นความปราโมทย์ย่อมเกิดแก่เธอผู้รู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมความอิ่มใจย่อมเกิดแก่เธอผู้ปราโมทย์แล้วกายของเธอผู้มีใจประกอบด้วยปิติย่อมสงบระงับเธอผู้มีกายสงบระงับแล้วย่อมเสวยความสุขจิตของเธอผู้มีความสุขย่อมตั้งมั่นนี้แดนวิมุตติข้อที่สอง เป็นไงคะทุกท่าน ฟังแล้วพอจะเข้าใจไหมคะ ที่พระองค์ทรงตรัสนะคะว่า ถึงแม้ว่า จะไม่มี เพื่อนอ่ะถึงแม้ว่าพระศาสดาเนี่ยจะไม่ได้ตรัสแสดงธรรมนะคะหรือว่าเพื่อนสหพรหมจารี ที่ แต่งตั้งที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้แสดงธรรม ไม่ได้แสดงธรรมให้ อ่าสมมติว่าเป็นพวกเราเนี่ยค่ะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้มีอ่าตอนนี้พระศาสดาไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะไม่มีพระศาสดาแล้วแล้วก็ไม่ได้มีครูบาอาจารย์นะคะมาแสดงธรรมให้ให้ฟัง แต่ว่า ตัวเองเนี่ยค่ะสมมติอย่างคุณครูช่อใช่ไหมคะ แสดงธรรม ให้กับบุคคลอื่น ค่ะ จากการที่ได้ยินได้ฟังมาใช่ไหมคะจากการที่ได้เรียนมาเนี่ยแก่บุคคลอื่นโดยพิสดารก็ดีคือโดยพิสดารก็คือ เอ่อสามารถที่จะอธิบายขยายความได้นะคะ เนี่ย เมื่อแสดงธรรมแล้วเนี่ย ก็เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมก็คือกระทบได้ด้วยใจนะคะแจ่มแจ้งในในบทพระธรรมที่ตนเองแสดงนั้นนะคะ โดยในพระธรรมที่ตนเองได้แสดงให้กับบุคคลอื่นเนี่ยพอ เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมแจ่มแจ้งในธรรมที่ตนเองแสดงให้แก่บุคคลอื่นแล้วเนี่ยก็เกิด เกิดความปราโมทย์นะคะปราโมทย์อิ่มใจนะคะ กายของเธอผู้มีใจประกอบด้วยปิติก็คือพอพอแสดงธรรมพอเข้าใจธรรมแล้วก็โอ้เกิดปราโมทย์มากเลยจิตแบบ ผ่องใสนะคะอิ่มใจมีปิติใช่ไหมคะพอเกิดปิติแล้วกายเนี่ยก็สงบระงับ พอมีกายสงบระงับแล้วก็เกิดความสุขมีความสุขที่ เราเข้าใจธรรมที่ได้แสดงอยู่เนี่ยในขณะที่แสดงธรรมอยู่เนี่ยก็เกิดความอิ่มอกอิ่มใจปิติมีความสุขนะคะเพราะว่าเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าแจ่มแจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะพระองค์ก็ตรัสว่านี่คือแดนวิมุตติข้อที่สองเนี่ย คือจริงๆแล้วเวลาที่ เราอ่านอ่านพระพุทธพจน์เนี่ยค่ะอ่านคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย คนที่ได้ยินคนแรกก็คือเราใช่ไหมคะ ก็ก็เหมือนกับเราอ่านให้ตนเองฟังนั่นแหละค่ะเราสอนตนเองนั่นแหละค่ะเราก็พออ่านไปเราก็น้อมเข้ามาใส่ตนใช่ไหมคะเราก็จะกระทบได้ด้วยใจนะคะเรียกว่าเข้าใจอรรถแจ่มแจ้งในธรรมคือ เข้าใจ พระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสนั้นน่ะก็คือแจ่มแจ้งเข้าใจชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ พอพอเข้าใจเคยไหมคะพอเวลาเราจากที่เราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจเลยอ่ะมันก็เฉยๆใช่ไหมคะมันก็ไม่รู้สึกอะไรมันก็ทื่อๆอยู่แต่พออ่านแล้วโอ้โหเข้าใจเข้าใจค่ะว่าโอ้โหทำไมคำพูดของพระพุทธเจ้าตรงเนี้ยทำไมถึงไพเราะขนาดนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะพูดไม่ได้ใช่ไหมคะว่าโอ้โหพระองค์ตรัสได้ไพเราะจริงๆนะคะก็เรียกว่ารู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมนะคะก็จะเกิด เกิดความปราโมทย์นะคะ เกิดปิติ พอมีปิติแล้วใช่ไหมคะก็เกิดความสงบ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะ จิตอ่ะนึกน้อมอยู่ในธรรมใช่ไหมคะซาบซึ้งในในบทพระธรรมที่ที่ตนเองได้อ่านได้ สาธยายนะเวลานั้น คืออ่านให้บุคคลอื่นฟังนั่นแหละค่ะได้ประโยชน์ตนด้วยใช่ไหมคะได้ทั้งประโยชน์ตนและก็ประโยชน์บุคคลอื่นด้วยตนเองอ่านไปก็น้อมเข้ามาใส่ตนเนี่ยก็เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมนะคะรู้แจ้งในคำสอนของพระองค์ณเวลานั้นนะคะก็เกิดปราโมทย์เกิดปิตินะคะกายก็สงบจากที่แบบ ถ้าจิตเราส่งออกใช่ไหมคะกายนี่มันก็จะกระสับกระส่ายใช่ไหมคะเนี่ยพอเข้าใจอรรถเข้าใจธรรมรู้แจ้งในธรรมขณะนั้นน่ะจิตก็มีความสุขกายก็สงบจิตก็สงบนะคะในขณะนั้นน่ะก็ชื่อว่าได้เสวยสุขใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็เป็นแดนวิมุตติที่พระองค์ทรงตรัส ขณะก็คือสามารถที่จะบรรลุธรรมในขณะที่แสดงธรรมได้นะคะ ก็ทำไมถึง ท่านอาจารย์ถึงให้พวกเราเนี่ยได้อ่านได้ทรงจำพุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้าก็นี่แหละค่ะ คืออนุสาสนีใช่ไหมคะเราทรงจำในสิ่งที่เป็นสัจจะเป็นความจริงใช่ไหมคะสิ่งที่จะนำให้เราเนี่ยออกจากทุกข์ออกจากวัฏสงสาร ทำไมเราถึงต้องมาเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เพราะว่าพระองค์ตรัสรู้สัจจะความจริงที่จะนำให้เราเนี่ย พ้นจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาเกิดมามีความทุกข์แบบนี้อีกใช่ไหมคะการที่เรามีรูปขันธ์ร่างกายเนี่ยมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมคะ ไหนจะต้อง กินต้องดื่มใช่ไหมคะต้องอาบต้องล้างต้องนวดต้องเฟ้นเนี่ย แต่สุดท้ายมันมันตั้งอยู่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
มันก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมคะมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันแปรปรวน มันเสื่อมสลายได้ ฉะนั้นน่ะเราจึงต้องมาเรียนรู้ ความจริงที่พระองค์ตรัสรู้นะคะเพื่อที่เราจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเรา เราจะได้มีความเห็นที่ถูกต้องและจะได้ทิ้งความเห็นที่ผิดนะคะที่ยึดว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเรา เราจึงต้องมาเรียนรู้นะคะอย่างนี้ในข้อธรรมที่ พระศาสดาทรงตรัสก็คือแดนวิมุตติห้าอย่างวันนี้เป็นแดนวิมุตติข้อที่สองนะคะก็คือสามารถที่จะหลุดพ้นได้ด้วยการที่ แสดงธรรมนะคะอ่านแล้วก็สาธยายธรรมที่ตนเองได้ยินได้ฟังเคยได้เรียนมาให้บุคคลอื่นฟังแล้วก็น้อมมาใส่ตนก็สามารถที่จะทำให้เข้าสู่แดนวิมุตติคือหลุดพ้นได้นะคะตรงนี้ก็เป็นแดนวิมุตตินะคะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เป็น เป็นสิ่งที่เราต้อง สะสมนะคะในการที่เราจะต้องรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าต้องอ่านต้องทรงจำท่านอาจารย์ก็เมตตานะคะให้พวกเราเนี่ยได้ทรงจำพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้เยอะๆเพราะว่าจะเป็นอุปการะเมื่อเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติใช่ไหมคะเราสะสมสิ่งที่เป็นกุศลดีกว่าที่เราจะสะสมสิ่งที่เป็นอกุศล อกุศลก็คือ บาปความเร่าร้อนใจความทุกข์ใจสิ่งเหล่านั้นนะคะจะนำพาให้เราไปสู่อบายคือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นสัตว์นรกคือความเร่าร้อนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะก็คือมันน่ากลัวนะคะเราก็ไม่อยากได้ความทุกข์ใช่ไหมคะพวกเราก็อยากได้ ถ้าหากว่าต้องเกิดอีกอะเราก็อยากจะได้ภพภูมิที่เป็นสุคติ เราก็ต้องมาทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการเรียนรู้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะว่าพระองค์ตรัสรู้สัจจะความจริงคำพูดของเราเนี่ยไม่เป็นคำสัตย์คำจริงเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ แต่คำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัจจะคือความจริงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม อย่างเช่นพระองค์ตรัสว่ารูปเนี่ยไม่เที่ยงใช่ไหมคะคือสัจจะไหมคะ
สัจจะความจริง
คือความจริงใช่ไหมคะรูปนี้ไม่เที่ยงจริงๆก็มันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะมันเปลี่ยนแปลง มันสลายได้ใช่ไหมคะ ก็ เราก็จากเคยเป็นเด็กใช่ไหมคะก็โตขึ้นเนี่ยค่ะพระองค์ตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นอ่ะคือสัจจะคือความจริงเราต้องมีศรัทธามีเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะเพื่อที่เราจะได้ออกจากทุกข์ได้ นะคะต้องต้องทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะคะ การทรงจำคำพูดในทางโลกเนี่ย มีแต่ทำให้เราเกิดภพเกิดชาตินะคะ การมีสังขาร เยอะแยะนะคะก็ทำให้เรามีภพมีชาติ แต่การที่เรามาทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะทำให้เราสิ้นภพสิ้นชาติออกจากภพได้นะคะเราก็ต้องมาทรงจำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะคะสิ่งที่จะนำพาให้เราไม่เกิดอีกค่ะก็คือสิ้นภพสิ้นชาติได้เลยถ้าเราปฏิบัติ ไปตามลำดับลำดับนะคะจนสามารถกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ก็ต้องเรียนรู้ก่อนนะคะรู้ว่าพระองค์ตรัสตรัสอะไรไว้นะคะ เพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้ไม่เสียชาติเกิดเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนาได้ยัง มีคำสอนของพระพุทธเจ้าตกมาจนถึงรุ่นของพวกเรานะคะก็ต้องแบบ กราบ พระสงฆ์สาวกนะคะที่ท่านได้รักษาแล้วก็สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้ามาจนถึงรุ่นของพวกเราใช่ไหมคะทำให้พวกเราเนี่ยยังคงได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วยังได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตาม ที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะคะ นับว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะที่เรายังได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เราก็คิดว่าโอ้โหสิ่งนี้มันมันเที่ยงแท้แน่นอนมันยั่งยืนใช่ไหมคะเราคิดว่าเออเกิดมาแล้วก็ เดี๋ยวตายแล้วก็ได้เกิดมาเป็นคนอีกแหละเคยมีความเห็นผิดอย่างนี้ไหมคะใช่ไหมคะเชื่อว่าทุกคนน่าน่าจะเคยนะคะน่าจะเคยคิดว่าโอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวก็ได้เกิดมาเป็นคนอีกนั่นแหละคือครูพิชอเนี่ยเคยคิดแบบนั้นนะคะ <laughs> คิดว่า แต่มันไม่ใช่มันไม่จริงนะคะมันอยู่ที่จิตนะคะถ้าเรารักษาจิตไม่ได้เนี่ย เรากำหนด ที่สิ้นสุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่ได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็นำข้อธรรมดีๆนะคะมาฝากทุกท่านนะคะให้ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะคะ ก็อยู่ที่นี่นะคะที่ศูนย์การเรียน รู้วิธีดับทุกข์ด้วยพุทธพจน์เนี่ยค่ะท่านอาจารย์ก็จะ ให้พวกเราเนี่ยได้เจริญสติในทุกๆวันนะคะ ในเวลาระหว่างชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะอย่างตอนเช้านะคะท่านอาจารย์ก็จะให้พวกเราเนี่ยเดินจงกรมนะคะแล้วก็ให้มีสติอยู่ที่กายมนสิการว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราจิตเนี่ยไม่ใช่ของเรานะคะทำแบบนี้นะคะทุกเช้าทุกเย็นก่อนเข้านอนนะคะให้เราสะสมกุศลเพื่อที่จะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นว่า ร่างกายเนี่ยเป็นของเรานะคะก็นำธรรมะดีๆมาฝากท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะคะวิทยุเสียงธรรมที่จะนำไปฟังนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะรายได้ก็นำมาในการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละค่ะเพื่อให้คนที่ตามมาในภายหลังที่ยังไม่เกิดก็ดีที่เกิดแล้วก็ดีเพื่อที่เขาจะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อนำตนเองออกจากทุกข์ได้นะคะท่านที่ บูชาธรรมก็ถือว่าท่านได้บุญในตรงนี้ด้วยนะคะและยังได้สนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าให้ยังคงอยู่นะคะค่ะแล้วก็สร้างสถานที่ไว้ให้ทุกคนได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมมาปลีกวิเวกทำความเพียรหลีกเร้นเพื่อนำตนเองออกจากทุกข์นะคะบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นี้ได้โอกาสสะสมบุญสะสมกุศลก็เราก็ไม่ควรที่จะพลาดเนาะค่ะค่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว คุณครูพี่เจ้าก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะ กราบนมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โยมนะเจ้าค่ะแล้วก็กราบลาพี่น้องพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกๆคนทุกท่านนะคะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ